หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อะไรบอสบอกอะไรอ่ะถือว่าบอสบอกดำแล้วกัน เอาหน่อยออกโอเคไปออกโอละหน่อยออกบอสไม่ได้ไม่ได้บอสออกยิ
เมื่อกี้ออก
งชุบ ยิงชุบเย้
ข้าวปั้น
เย้เย้
อ้าวบอสโดนแปะ
บอสแข็ง แปะบอสแข็งบอสแข็งแล้วแปะแปะบอสแข็งแปะแปะแปะบอสแข็งบอสเล่นไม่เป็นอ่ะบอสเล่นไม่เป็นครับ
เหรอ
ครับ
เล่นอะไรครับเล่นอะไรกัน
เล่นแปะแข็ง
เล่นแปะแข่งกันแต่ว่าบอสเล่นไม่เป็นเหรองั้นเรามาบอกกติกาก่อนสิ
บอสมาก่อนก่อนจะแปะบอสแปะรัวๆเลย
มา บอสครับเวลาบอสโดนแปะแล้วบอสต้องอยู่เฉยๆ
บอสต้องอยู่เฉยๆก่อนถ้ามีคนมาแปะ
จน จนกว่า
จะมีคนมาแปะ
จนกว่า บิงกับไบร์ทจะมาช่วยเพราะว่าตาแรกอ่ะข้าวปั้นเป็นไงข้าวปั้นเป็นเนี่ยข้าวปั้นจะเป็นคนไปแปะ
บิ๊กกับไบร์ทก็ต้องมาแปะ
แล้วบอสถึงจะเดินได้อ่ะเวลาเราเล่นนะสมมติอ่ะข้าวปั้นแปะบอสข้าวปั้นแปะ
ถ้าบิ๊กกับไบร์ทแปะ บอสก็เดินได้
อ่ะเดินได้เดินได้อ่ะข้าวปั้นแปะอีกข้าวปั้นแปะ
บอสก็เดินได้
บอสเดินอย่าให้ข้าวปั้นแปะข้าวปั้นเร็วบอสบอสหนีดิโอเคงั้นเราจะเล่นแปะแข่งกันจริงๆเลยนะนี่คือเส้นเห็นไหมเห็นเส้นไหมห้ามออกจากเส้นนี้นะเนี่ยอยู่ข้างในนี้ได้หมดเลยแล้วก็ห้ามไปเลยรถนะฝั่งนี้ห้ามไปเลยเสาธงนะ
บอสเข้าใจไหม
เข้าใจไหมครับถ้าเข้าใจแล้วข้าวปั้นเป็นก่อนนะยังยังทุกคนหนีก่อนข้าวปั้นอยู่เฉยข้าวปั้นพร้อมนะหนึ่งสองสามไปไปแล้วครับอ้าวบอสแข่งไปแล้วอ้าวไบร์ทแข่งไปแล้ว
โอ๊ย
อ้าวเหลือบิงคนเดียวบิงไปช่วยหน่อยโอ้แข็งหมดเลย
บอสเป็นแปะหมดเลยครับ
โอ้โหทุกคนแข่งกันหมดเลยอ่ะนี่คือการเล่นแปะแข็งเหรอดูดิแข็งมากและและทีนี้ข้าวปั้นก็ชนะแล้วสิ
บอสก็เป็น
อ๋อบอสทำไมถึงบอสเป็นอ่ะก็แข่งกัน
บอสต้นแปะคนแรกคนแรก
อ๋อบอสเนี่ยโดนแปะแข่งคนแรกเลยบอสก็เลยต้องเป็นคนที่เป็นคนไล่แปะเป็นคนต่อไปโอเคไหมงั้นทุกคนวิ่งหนีเลยครับบอสบอสบอสจะไปแปะใครทันไหมแปะแข็งเลยนะพร้อมนะไปไปแปะเลยครับเอาละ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 ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหบอสจะทำได้ไหมโอ้ยบิงโดนแข่งไปแล้วหนึ่งเอาละครับใครจะไปช่วยบิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปช่วยบิงแล้วอุ้ยเขาไปช่วยบิงแล้วอ่ะเอาแน่เย่แน่แน่บอสต้องเย่แน่แน่โอ้โหบิงก็วิ่งไวซะด้วย
โอ๊ย
โอ้ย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 อุ้ยทุกคนบอสแปะใครไม่ได้เลยอ่ะนะบอสเขาวิ่งช้าดูสิทำไงอ่ะ แปะได้ยัง อุ้ยแปะได้แล้ว โดนไหม
ต้องเสื้อบิง
เมื่อกี้น้องบอสแปะโดนเสื้อเหรอ ถ้าโดนเสื้อถือว่าได้ไหมทุกคนได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าโดนเสื้อถือว่าผ่านไหมอ๋องั้นงั้นบิงก็ต้องแข็งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะแปะบิงแล้ว
บิงต้องแข็งก่อนเมื่อกี้บิงโดนแปะที่เสื้อนะอ่ะ สองคนนี้หลบก่อนอย่าเพิ่งมาใกล้บิงเริ่มต่อเลยครับต่อเลยครับ
แปะ
โอ้ยโอ้ยล้มไปแล้ว
ไม่แบบนี้แหละ
โอ้บอสยอมแพ้ไหม ยอมไหมโหเหนื่อยมากๆเหนื่อยไหมครับ แล้วก็แล้วก็แปะใครไม่ได้เลยเนาะ
แปะได้แค่คนเดียว
แปะใครได้ครับ
หนูเป็นหนูเป็น
แปะแปะได้แต่บิงใช่ไหม
แปะ หนูเป็น
โหน่าสงสารมากเลยอะบอสไม่ต้องร้องนะน้องบอสแปะใครไม่ได้เลยอะเล่นแบบนี้น้องบอสก็จะเหนื่อยนะสิเพราะน้องบอสเขาเป็นคนที่วิ่งช้าเอายังไงดีเรามาเล่นเกมอื่นไหมเวลาที่เราไปโรงเรียนน่ะเรามีเกมอย่างอื่นอีกไหมนอกจากแปะแข็งอะ เล่นเกมอะไรกับเพื่อนๆที่โรงเรียน
ชักเยอะป่ะ
ฮะ
ชักเยอะ
เกมชักกะเย่อเหรอ เราต้องหาเชือกนะสิเอาไหมเอาไหมงั้นเรามาเล่นชักกะเย่อกันไหมแบ่งข้างบอสเนี่ยอยู่ข้างเดียวกับ
เอาบ้าน
ไม่ได้
ไป
บอส
เอาไปเอาไป
บอสอยู่ข้างเดียวไม่ได้เราต้องแบ่งตัวให้พอดี
บอสอยู่กับผม
บอส
บิงอยู่กับพี่ไบร์ท
งั้นเอาอย่างนี้ไหมเป็นทีมหญิงชายไหม
โอ้โห
มา มา
เอ้ย
เล่นชักกะเย่อทีมหญิงชายครับ
เอาดิบอสแรงๆอ่ะ
ผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย วี เอส ผู้หญิงไหมล่ะมามาเลยครับมาเลยครับมา
ได้ ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงแต่แต่ว่าหนูแข็งแกร่งนะ
นี
แล้วก็แข็งแกร่ง
่ โอ้
แข็งแกร่งเหมือนกันครับ
ยตอนนี้ตอนนี้พูดเยาะเย้ยกันแล้วครับนี่ใครจะชนะงั้นเราเอาเชือกมาเลยนะหนึ่งสองปิ้งเอานะพร้อมไหม พร้อมนะ พร้อมนะหนึ่งสองสาม โอ้โหโอ้โหโอ้โหทีมชายชนะพอพอพอทีมผู้ชายชนะครับทุกคนชักกะเยอะยกที่หนึ่ง นี่ดีดนิ้วเลยเหรอ นี่
เก่งกว่าเราเก่งกว่า ทีมผู้หญิงอ่ะสู้ทีมผู้ชายไม่ได้หรอก หรือว่าเอาผู้ชายมาแข่งกับผู้ชาย
ฝั่งนู้นหญิงชายฝั่งนี้หญิงชาย
หรือว่าเราจะคะดีแบบผู้ชายผู้หญิงคู่กันดีไหม งั้นให้ นี่นี่ตัวเล็กบิงบิงอยู่กับข้าวปั้นครับ บอสมาอยู่กับไบร์ทอ่า ตาตอนนี้ไบร์ทจะสู้ได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
สู้ได้นะชัวร์นะ
มาช่วยกัน
เค เออไบร์ทอยู่ข้างหลังเลยจะได้ไม่เลอะ อุ้ยเชือกมันมีน้ำอะไรไหลออกมาเนี่ยโอ้มันมันคือสายยางเหรอ
ใช่
อ๋อเชือกของเราคือสายยางมาไบร์ทมาจับตรงนี้เลยครับจับจับตรงนี้เลย
แบบนี้เลยเหรอ
เออจะได้ไม่เลอะ
ทำอย่างนี้ดิ
ถอยถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา
ตึ้งตึ้ง
อ่ะ เราจะมาชักกระเยอะกันอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสาม เอาละครับเอาละครับใครจะชนะ บิงเร็วบิง โอ้โห เร็วเร็วอีกนิดเดียวโอ้ยล้มไปแล้วล้มไปแล้วโอ้ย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 ล้มล้มล้ม อุ้ย ทุกคนฝั่งนี้ชนะฝั่งบิงชนะอีกแล้ว
ไปต้องขออยู่กับเขาบ้านบ้าง
โอ้ข้าวปั้นเป็นคนดึงเก่งอ่ะ
ขออยู่กับลิงมั่งขอลิงมาครับ
ข้าวปั้น ขนาดล้มยังดึงไหวเลยเหรอ โอ้โหสุดยอดอ่ะ หลังจากที่เราเล่นชักเกยอร์เสร็จแล้วผู้ชนะจะได้ของรางวัลเป็นน้ำลิปตันส่วนผู้แพ้จะได้กินน้ำเปล่าและคนชนะเนี่ยจะได้นั่งรถไปด้วยนะเป็นรถรถลากเลื่อนอยากขึ้นไหม
เขาบ้านด้วยเราสองคนไง
เร็วเร็วใครชนะขึ้นเลย
บิงกับเขาบ้านกับพี่ไบร์ท
อ่ะขึ้นเลยขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับนี่คือรถลากเลื่อนของเราโอ้โหอ่าส่วนไบร์ทแพ้ไบร์ทมาเป็นคนเข็น อ่า เร็วเร็วเร็วโอ้ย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  รถมันหงายบอสนั่งข้างหน้าต้องนั่งอยู่ข้างหน้าอ่ะไปบอสขึ้นข้างหน้าช่วยกันยกช่วยกันยก โอเคนั่งข้างหน้านั่งข้างหน้า
ว้า ย
อ่ะไปเอาขาขึ้นด้วย
ทั้งมาทั้งหมด
โอเคไปครับไปเราจะลดลากเลื่อนนี่ผู้ชนะทีมชายเป็นผู้ชนะเอาขาเดี๋ยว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 เบาเบาเบา เวลาเราเล่นเวลาเราเล่นอะไรแบบเนี้ยเราต้องระวังค่อยๆไปช้าๆแล้วต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะเอาขาขึ้นข้างบนครับ
โอเค
เอาขาขึ้นข้างบนครับเอาขาขึ้นครับเอาขาขึ้นโอเค
บอสบอสบอส
แล้วเราก็เข็นไปช้าๆไปครับไป
บอสต้องนั่งควายไอ้เนี่ย บอสต้องนั่งควายบอสบอส
ไปเลยครับไป ไปช้าๆครับไป
ติวติว
ไปเลยครับ
ว้าว
ไป
ว้าว
เก่งมาก
บอสยืนใช้ยืนนะเนี่ยเว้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 ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงที่กินน้ำแล้ว มามามากินน้ำ
อยากกินน้ำเปล่าอ่ะ
อ่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า ใครจะ
อยากกินน้ำเปล่า
อ่าน้ำเปล่าอ่าผู้ชายอ่าผู้ชายเอาไปแบ่งกัน
น้ำเปล่า อยากกินน้ำเปล่า
นี่น้ำเปล่าอ่ะ เดี๋ยวพ่อหมุนให้
น้ำริบจัง เอออะไรก็ได้ โอ๊ยเปิดไม่ออก เข้าไป
อ่ะจับไว้ลูกจับไว้
มันเหมือน
จับไว้
อุ้ย
อุ้ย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 
เมื่อกี้บีบเฉย
อ่ะกินเลย
แม่ บอสเมื่อกี้
มาพ่อเปิดให้
เต็มเสื้อไทยด้านพี่ก็มาเลย
อร่อยไหม โอเค
หวานเปรี้ยว
หวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยวซ่าเลยอ่ะ
บอสทน
ชน นี่ ถึงแม้เราจะแบ่งกันเป็นทีมชายเป็นทีมหญิงอ่ะตอนที่เราเล่นกีฬาใช่ไหมพอเราเล่นกีฬาเสร็จแล้วอ่ะเราก็เป็นเพื่อนกันเล่นด้วยกันสนุกเหมือนเดิมโอเคไหมคะ อุ้ยอุ้ยเจอเราเจอทีวีแมนเราเจอสกิบิดี้
ไม่บอสเนี่ยบอสเอาก่อน
เอาอ๋อเราต้องเลือกเหรอเราจะเอาอันไหน
บอสเอาตัวนี้
เดี๋ยวก่อนนะเรามาดูเสื้อน้องบอสสิบอสมีเสื้อสกิบิดี้
บอสบอสต้องเอาตรงนู้น
บอสบอสเป็นเสื้อหัวอะไรขอดูก่อน
เปิดลำโพง
หัวลำโพงก็ต้องอยู่อันนั้นไป นี่เสื้อหัวลำโพง
ต้องใช้หัวตัวโหดสุด
ตัวนี้เก่งสุดเลยเหรอ
ตัวนี้ปล่อยแสงได้ และและตัวนี้
อันนี้เป็นทีวี
เปิดเครื่องเสียงได้
โอ้โหนี่นี่เขาวาดเองเลยอ่ะนี่คุณครูที่เป็น
คุณครูฟิว
วิชาศิลศิลปะแน่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้วาดสกิบิดี้อุ้ยเจออะไรอีกแล้ว อ๋อ นี่อันนี้จากเรื่องเรื่อง
ว้า
เอ่อ The Adventure ไง เรื่อง Guardian of Galaxy นี่นี่มีคนนั้นด้วย
ตกแล้ว
ใช่เหมือนที่เราดูเลยอ่ะ อุ้ยทุกคนที่นี่ที่โรงเรียนนี้เขาวาดสวยมากเลยเนี่ยจากเรื่อง Adventure อันนี้ Guardian of of the Galaxy อันนี้อันนี้นี่ Doctor Strange
เป็นคน
เป็น Doctor Strange ที่ที่มีวิชาแบบวิชาแบบทะลุมิติได้ยังไม่หมด มีนี่อีกตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ Black Black
เดี๋ยวฮะอันนี้เดี๋ยวฮะ
Black อันนี้ Black Black Panther
อันนี้เดี๋ยวฮะ
The Hulk ยักษ์เขียว ไหนอันนั้น Iron Man
ไอรอนแมน
ใช่เป็นคนที่เป็นชุดเหล็กนี่โอ้สวยมากเขาวาดสวยวาดเยอะเลยอ่ะนี่ไงนี่ไง Adventure
ใช่ใช่
ใช่นี่ไงเขาเขียนไปเลย Adventure
ยังไม่หมด
นี่กัปตันอเมริกาก็มาหุ้ยมีเยอะเหมือนกันนะ
ยังไม่หมด
ไหนไหนอันนี้อะไรครับเนี่ยอ๋อมีจุดรับสมัครวิ่ง
ใช่
ตอนนี้เขาจะมีงานวิ่งด้วยนะถ้าใครถ้าใครอยากวิ่งก็มาวิ่งได้เลยไบร์ทวิ่งไหม เดี๋ยวไบร์ทต้องลงทะเบียนด้วยนะเนี่ย เราต้องมาจุดรับสมัครวิ่งตรงนี้แล้วเราก็มาลงทะเบียนเราจะได้เสื้อผ้าด้วยนะเราได้เสื้อใส่ด้วย
นี่ปลาหมึก
หมดยัง
ปลาหมึก
หมดยังอันนี้อะไรครับรูปปลาหมึกอันนี้รูปอะไรครับ รูปปลาหมึกใต้ท้องทะเล
ปลากระพุนเน่เน่เน่
โอ้อันนี้จะเป็นโซนใต้ทะเล
ปลาปลาวาน
ใช่อันนี้เป็นโซนใต้ทะเลนะครับดูสิ
วาน
โอ้โอ้ยนางเงือกน้อยน่ารักกับบิงอันนี้ต้องเป็นของบิงกับของไบร์ทต้องมาอยู่โซนนี้ ใช่เป็นอะไรครับไบร์ท
ที่หนูให้ตุ๊กตาพี่ไบร์ทอ่ะขยะ
เหม็นอะไรครับ โอเค
ไม่อยากให้เลยนะแบ๊ป่ะ
โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบร์ทด้วยนะ